รู้สึกข้างในไปเบาๆสบายๆรู้สึกที่ร่างไปเบาๆรับรู้แค่เบาๆไม่ต้องกด ไม่ต้องไปบังคับร่างให้ พอรู้สึกที่จิตเบาๆเป็นภายในบ้าง ถึงน้อมไปรู้สึกอยู่ที่ร่าง เราก็รู้สึกแค่เบาๆเป็นภายนอกบ้าง มันก็จะไม่เกาะกับเวทนาข้างนอกที่ร่าง มันจะเกาะที่ความเบาของร่างนี้เบาๆเราจะรู้สึกเราจะเห็นเลยว่า จากที่เวลาเราไปเกาะที่ร่างหนักๆที่ศีรษะหนักๆที่ร่างหนักๆพอเราคลายกระแสนิดนึงเราจะรู้สึกถึงความเบาขึ้น อาการตึงที่ศีรษะจะคลายลง อาการตึงอยู่ที่ร่างก็จะคลายลง พอรับรู้เบาๆที่ร่าง แค่แผ่วๆเบาๆสภาวะจิตก็จะเด่นขึ้น เพราะอะไรเพราะไม่ไปเกาะความเมื่อยความปวดที่ร่างนั่นเอง จิตมันก็จะผ่องใส นี่เขาเรียกว่ามีธรรมเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นที่เกาะภายใน รู้สึกไปเบาๆสบายๆแล้วถ้าเกิดพอเกิดมีสังเกตว่ามีความคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้มันแทรกเข้ามาตลอด ความกังวลแทรกเข้ามาตลอดไม่ว่าเรื่องใครเรื่องกังวล หงุดหงิด ในคำพูดต่างๆเราแผ่เมตตาไปเบาๆเบาๆที่จิต ให้มีความสุขเบาๆลองสังเกตและลองทำดู เพราะขณะที่เราค่อยๆคลายไม่เกาะเวทนาแล้ว ร่างเราจะเบาขึ้น สภาวะจิตมันก็จะลอยตัวมันจะรู้สึกได้ง่ายขึ้น คราวนี้มันก็จะเห็นความคิดที่มันลอยไปลอยมา ง่ายขึ้น มันจะเห็นเรื่องราวต่างๆง่ายขึ้น ข้างในที่จิตกับความคิดมันก็แยกกัน ก็เรียกจิตภายนอกที่มันคิดนึกวุ่นวายไปหมด หรือที่เรียกว่าใจมันคิดนั่นแหละ และจิตภายในที่มันรู้สึกอยู่มันแยกกัน คราวนี้เราแผ่เมตตาไปเบาๆนี่เขาเรียกว่าอานิสงส์ของการแผ่เมตตา จะทำให้จิตตั้งมั่นได้อย่างรวดเร็ว นี่คือที่พระพุทธองค์สอนเขาเรียกว่าวิธีช่วย คือถ้าเราจะน้อมเราก็น้อมแผ่เมตตา หรือถ้าคิดว่าจะนึกก็นึกว่าให้มีความสุข เราแผ่เมตตาออกไป ไม่ได้จำกัดเรื่องราวว่าเรื่องไหน เบาๆสังเกตนะว่าเบาๆพอสภาวะที่ร่างมันเบาขึ้น เราไม่ไปกดที่ร่างเราจะรู้เลยหัวเราไม่ตึง ร่างเราไม่กดหนัก ไม่ได้ไปเกาะความเจ็บสภาวะจิตมันจะนิ่ง ลอยตัวอยู่เบาๆ แล้วแผ่เมตตาไปเบาๆให้มีความสุข ให้มีความสุข เบาๆ จิตเราจะตั้งมั่นได้อย่างรวดเร็วเราจะเกิดการที่เห็นเกิดขึ้นว่าเอ้ย เอ้ยข้างในสบายขึ้น สบายจากจุดเล็กๆ คราวนี้ตัวจิตตัวเองของเราเองที่เห็นอยู่เนี่ยมันจะมีกำลังและตั้งมั่นขึ้น ถ้าจะนึกถึงใคร ถ้างั้นมันไปอยู่กับความคิดถ้ามันไปคิดต่อ มันจะเอาเหตุผลถูกผิด ตัวความรู้สึกมันจะหายไป เหมือนตึกสูงแล้วมัน รากฐานไม่มั่นคง เหมือนเหตุผลมันเยอะแต่มันขาดความรู้สึก แต่พอเราแผ่เมตตาไปเบาๆนี่เขาเรียกว่า แผ่ไปเบาๆรากฐานจิตใจเราจะมั่นคง นิ่งขึ้น พอน้ำมันนิ่งมันจะเห็นใต้น้ำชัดไปเอง พอข้างในเรานิ่ง ปัญญามันเลยเกิดขึ้นไปเอง มันจะเห็นเรื่องราวชัดเจนไปเอง เราสังเกตแล้วลองทำไปเบาๆ นี่มันเหมือนสถานการณ์ที่เรากำลังเจอบีบคั้นอยู่ เรานั่งเก้าอี้ของเราอยู่แล้วเราขยับไปไหนไม่ได้เหมือนสถานการณ์ที่เราต้องฟังใคร เจอเหตุการณ์ที่ทำให้เราอึดอัดนี่คือจำลองสถานการณ์ เราหนีไม่ได้ แต่เราอยู่กับข้างในได้นี่เรียกว่าตนก็จะเป็นที่พึ่งของตนเอง ลองค่อยๆสังเกต ทำยังไงให้เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับสถานการณ์ที่คับขันและบีบคั้นได้ พระพุทธเจ้าสอนให้เห็นตามความเป็นจริงเนี่ย ที่เรานั่งอยู่เห็นไหม ทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป ที่ตั้งอยู่นี่มันไม่เที่ยง เรานั่งสบายๆเดี๋ยวก็ไม่สบาย สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ ดังนั้นร่างที่นั่งอยู่เนี่ยมันเป็นทุกข์เพราะมันไม่เที่ยง มันไม่สามารถให้สบายอยู่ตลอดเวลานั่งเก้าอี้ หรือต่อให้เดิน ก็สบายไม่ได้ตลอดหรือต่อให้นอนไปเลย ก็สบายไม่ได้ตลอด เพราะมันไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ ดังนั้นให้เห็นความจริงว่า นี่มันเป็นตัวทุกข์ ทุกข์เพราะมันไม่เที่ยงเรานิ่งและรับรู้เบาๆทั้งที่จริงๆมันเป็นตัวทุกข์มันไม่ได้เกิดปัญหาอะไร แต่ด้วยความที่เราไม่รู้ที่จิตมันไม่รู้ มันไปยึดเอาตัวทุกข์เนี่ยมันเป็นตัวเราเอง สังเกตตรงนี้ไว้ว่า จิตที่มันไม่รู้ มันกระโจนออกไปยึด ร่างนี้ ที่เป็นตัวทุกข์มาเป็นตัวเรา แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น พอเอาตัวทุกข์มาเป็นตัวเรา มันเลยพ้นจากทุกข์ไม่ได้ เพราะว่าตัวทุกข์กับตัวเรากลายไปเป็นอันเดียวกันแล้ว เราเลยพ้นจากทุกข์ไม่ได้ ดังนั้นเราหนีร่างนี้ไม่ได้ แต่จิตเมื่อเรารู้สึกเนี่ยเห็นไหมว่ามันค่อยๆแยกจากร่างนี้ แล้วมันค่อยๆเห็นความจริงว่าร่างนี้มันก็มีอยู่ที่จิตมันรู้สึกอยู่ นี่ก็เรียกว่ามีที่พึ่งที่เกาะข้างใน เพราะฉะนั้นตัวทุกข์ก็มีอยู่ของตัวทุกข์กำหนดรู้ไว้ ไม่เอาตัวทุกข์มาเป็นตัวเรา ที่บอกไม่ได้ให้ใช้ความคิดไงใช้ความรู้สึก เพราะฉะนั้นตัวทุกข์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวที่สุดมันก็สลายไปต้องจากไป แต่จิตที่ไม่เกาะร่าง ตัวทุกข์ที่เกิดแล้วก็ดับไปมันไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ตัวเราต้องจากไป ไม่ใช่เราจากพ่อแม่พี่น้องมันเป็นแต่ร่างนี้ เกิดขึ้นแล้วก็จากกันไปเป็นธรรมดา แต่จิตข้างในก็ยังสงบสุข แล้วรู้สึกเป็นอิสระเพราะอะไร เพราะว่าภาระที่ต้องแบกคือร่างนี้เนี่ย มันจบไปแล้ว เหมือนบ้านมันกำลังจะพัง เราพยายามจะซ่อมยังไงมันก็พัง แต่จิตมันปลอดภัย เพราะอะไรเพราะไม่เอาตัวทุกข์มาเป็นตัวเรานั่นเอง แต่เราก็ยังดูแลบ้านคือร่างนี้อยู่ ยังใช้อยู่ อยู่กับพ่อกับแม่เราดูแลพ่อแม่อยู่ แต่มันมีปัญญาเห็นความจริง พอข้างในมันรู้สึกอยู่เบาๆแผ่เมตตาเบาๆพอมันเห็นความจริงข้างในมันสงบสุข มันจะเห็นเรื่องราวชัดเจน มันไม่โกรธไม่หงุดหงิดไม่น้อยใจเสียใจถึงมีความคิดน้อยใจเสียใจ มันก็เป็นของร่างนี้ ของที่จะพังทั้งหมดมันเป็นของบ้าน ความคิดน้อยใจเสียใจอึดอัดขัดเคือง มันเป็นเรื่องของร่างนี้ มันเป็นตัวทุกข์ ร่างมันเป็นตัวทุกข์ ความสุขน้อยใจเสียใจความทรงจำความคิดการรับรู้ใดๆมันก็เป็นเรื่องของร่างนี้มันก็เป็นตัวทุกข์ทั้งหมด ให้เห็นความจริงว่า มันไม่ใช่ตัวเรา อย่าไปหลงยึดเอามาเป็นตัวเรา ถ้ายึดแล้วจะเป็นยังไง ถ้ายึดมาเป็นตัวเราเราจะพ้นจากทุกข์ไม่ได้ตลอดชีวิตเพราะเอาตัวทุกข์มาเป็นตัวเรา ไม่ใช่อะไรเพราะเราหลงไปเฉยๆหลงทาง แต่เมื่อเราฝึกจิตนี่เขาเรียกว่ากลับเข้ามาอยู่ในหนทาง หนทางที่ถูกต้องหนทางที่ปลอดภัยกลับบ้าน ดังนั้นตัวทุกข์ก็ยังมีอยู่ของตัวทุกข์ ความสุขความทุกข์ความรู้สึกเฉยๆก็ยังมีอยู่ เราคิดเรื่องไหนมันก็จะจำไว้ในเรื่องนั้น จำเรื่องไหนมันก็ปรุงแต่งในเรื่องนั้นในการรับรู้ดูฟัง มันก็เรื่องของตัวทุกข์แต่ไม่ใช่ตัวเรา ดังนั้นที่เราฝึกจิต ข้างนอกก็ยังเป็นปกติ แต่เราเห็นความจริงของมันต่างหาก เราเลยไม่ได้หนีเรื่องราว ไม่ได้หลบเรื่องราว แต่เราอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้วเห็นเรื่องราวชัดเจน แล้วจัดการเรื่องราวต่างๆจากจิตที่มีปัญญาเห็นทางชัดเจน ดังนั้นปวดเมื่อยก็มีอยู่ เรื่องบีบคั้นก็มีอยู่ เราไม่ต้องคิดจะหนีมัน เวลาเราเจ็บเราปวดเราคัน เราคิดจะหนีมัน พอคิดจะหนีเราจะรำคาญ สิ่งที่เกิดขึ้น และเดี๋ยวมันก็เกิดอีก แล้วเราก็จะต้องหนีมันอีกเราเล่นหนีชั่วชีวิตแต่นี่เนี่ยไม่หนีแล้วเราหันหลังกลับมามองมัน มองความทุกข์ที่เกิดขึ้นนี่เขาเรียกว่าทุกข์ให้กำหนดรู้ เรากำลังรู้จักมันแล้วและเห็นมันชัดเจน ไม่ได้สู้มัน ไม่ได้หนีมัน แต่เห็นมัน แต่เรามีที่พึ่งที่เกาะข้างใน เราสังเกตไปสบายๆถึงเมื่อยถึงปวดเราไม่รีบหนีเรารับรู้ไปเบาๆแต่ถึงจะเปลี่ยนอิริยาบถก็เปลี่ยนไปสบายๆแต่ให้เห็นว่านี่ตัวทุกข์มันกำลังนั่งอยู่ อย่าเอาตัวทุกข์มาเป็นตัวเรา เพราะฉะนั้นเมื่อเราอยู่ที่จิต จิตข้างในผ่องใสจิตเป็นนายร่างกายเป็นบ่าว พอจิตมันผ่องใสมีปัญญา เมตตามันจะออกไปเอง มันจะเห็นเรื่องราวชัดเจนมันจะเห็นกระแสที่เชื่อมโยงกันว่า ก็เรามีความสุข กระแสความสุขก็ส่งออกไปคนรอบข้างก็มีความสุข และที่สุด เรานั่นแหละก็มีความสุข สังเกตข้างในไปเบาๆสบายๆก่อนจะออกจากการนั่งทุกครั้งเวลาใครเรียกอะไรก็ตามไม่ต้องรีบลืมตา เราตั้งจิตกลางหน้าอกว่ากลับเบาๆค่อยๆสูดหายใจยาวๆขึ้นมาที่สมองช้าๆค้างไว้นิดนึง แล้วค่อยๆผ่อนลงมาเบาๆสบายๆเราค้างไว้นิดนึง สังเกตเวลาเราค้างไว้นิดนึงเนี่ยข้างในมันจะว่างนิดนึงสภาวะจิตมันก็จะเดินปึ๊บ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 จะเห็นช่องว่างตรงนี้นี่ชัดขึ้น สูดหายใจยาวๆอีกครั้งหนึ่งเบาๆขึ้นไปที่สมองเบาๆเมื่อเราดึงกระแสจากปลายเท้าขึ้นไปที่สมองเบาๆค้างไว้นิดนึง มันจะนุ่มนวลเบาๆแล้วค่อยๆผ่อนลงไปเบาๆ แล้วเราค้างไว้นิดนึงเบาๆสบายๆ สังเกตร่างนี้ไม่เกร็งไม่ได้บังคับ ทั้งที่ร่างนี้เมื่อยอยู่แต่พอเราเดินด้วยกระแสความรู้สึก เราจะสังเกตความเบาสบายได้เพราะเราเกาะกระแสความรู้สึกนี่เขาเรียกว่ามีธรรมเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นที่เกาะข้างใน สูดหายใจอีกครั้งหนึ่งด้วยความสดชื่นเบาๆ ค่อยๆผ่อนลงมาเบาๆช้าๆค่อยๆลืมตาเบาๆสบายๆ พอลืมตาเบาๆตาแล้วก็ทอดต่ำไว้เบาๆ ข้างในรู้สึกที่จิตเบาๆไว้แล้วค่อยๆปรับสายตาให้สูงขึ้นช้าๆไม่รีบ พอเราลืมตาเบาๆเราเงยหน้าอีกนิดนึงแล้วเราก็สูดหายใจยาวๆเบาๆตาเรามองไปข้างหน้าเบาๆ เหมือนเราไปทะเลไปพักผ่อนสังเกตพอเราเงยหน้านิดนึงเนี่ยเหมือนเราไปเที่ยวเราจะเงยหน้านิดนึง แล้วเราลมหายใจเวลาเราสูดเราจะสูดได้ลึกขึ้นสังเกต เพราะฉะนั้นเวลาสูดอยากอยากก้มหน้าเงยหน้านิดนึง เราสังเกตเราจะดึงได้ได้ลึกแล้วเบาขึ้นแล้วตาเรามองให้ไกลๆสังเกตเวลาเรามองไกลๆเนี่ยเรามองท้องฟ้ามองภูเขาทะเล ทำไมเราสบาย เพราะว่าเวลาไปเนี่ย เรามองท้องฟ้ามองภูเขา ทุกอย่างมันเท่ากันหมดเราเลยไม่เปรียบเทียบว่าอะไรเพราะฉะนั้นพอเราสูดแล้วเรามองไกลๆเนี่ย สังเกตเวลาผ่อนลมหายใจเนี่ย ทั้งที่ตาเรามองไกลๆอยู่มันจะค่อยๆผ่อนลงมาช้าๆถ้าเราสูดแล้วเราผ่อนลงมาเร็วๆแสดงว่าเราไม่ได้มองไกลๆเรามองจ้องอะไรอยู่ลองสังเกตนะตอนสูดเข้าเราสูดลึกได้ แต่เรา นี่แสดงว่าเราไปเกาะความคิด หรือเกาะอะไรอยู่แต่ถ้าเกิดเรามองไกลๆลองมองไกลๆดูซิแล้วสูด เนี่ยมองที่กำแพงดูก็ได้แล้วสูดเบาๆ แล้วก็ตายังมองมองไกลๆอยู่นะ ลมหายใจมันจะค่อยๆผ่อนลงมาเองตามองไกลๆไว้มันจะค่อยๆผ่อนมาเอง แล้วเราจะรู้สึกว่าสบาย ที่มันผ่อนเร็วเพราะว่าเรามาเกาะที่ลม เกาะเรื่องราว เกาะปุ๊บมันจะหยาบทันที เพราะฉะนั้น เราเลยต้องออกไปเที่ยวเที่ยวเพื่ออะไรเพื่อเราจะได้สูดอย่างเงี้ย เพราะเรามองไกลๆแล้ว สายตรงอื่นเนี่ยมันจะทำให้เราทำให้หายใจออกได้ช้า แต่พอเรารู้หลักอย่างนี้ถึงอยู่ที่ทำงานเราก็มองอย่างเงี้ยมองตรงไหนก็ได้ที่ประชุมแต่เรามองให้ไกลซะนิดนึงแล้วเราก็ แล้วลมหายใจมันจะค่อยๆเบาและนุ่มนวลไปเองแล้วเราจะรู้สึกเอ๊ะทำไมเราสบาย เราเลยเจอกระแสพักผ่อนได้ตลอดทั้งที่อยู่ในที่ประชุม ถ้าเราสูดแล้ว นี่แสดงว่าเราจ้องจ้องไปจ้องคนแล้ว จ้องนี่แสดงว่าเรามีสติสมาธิแต่เรากระโจนออกไป มีสมาธิอยู่มีสติอยู่ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่กับพ่อกับแม่เอ๊ะทำไมรักกันแต่เถียงกันนะ เพราะว่าสติสมาธิมีแต่กระโจนออกไป ความรู้สึกตัวเราเลยลดลง เพราะฉะนั้นพอเจออะไรกระแทกเข้ามา มันเลยเสียการทรงตัว แต่พอเราฝึกจิตเห็นไหมเรารู้สึกอยู่ข้างใน พอรู้สึกอยู่สติเลยมีฐานรองรับคือความรู้สึกสมาธิมันเลยเกิดขึ้นแต่มันอยู่ข้างใน ปัญญาที่เกิดขึ้นมันเลยเห็นเรื่องราวชัดเจน เราสังเกตตรงนี้ไว้สูดเบาๆอีกครั้งหนึ่งเบาๆ นุ่มนวลเบาๆแล้วตาเรามองไกลๆเบาๆ พอเราใช้กระแสอย่างเงี้ยเรื่องทั้งหมดมันจะเคลียร์ในหัวออกไปหมด มันจะเป็นกระแสเหมือนพักผ่อนท่ามกลางที่เราอยู่ใน ที่ทำงานนั่นเอง เจริญในธรรมทุกๆคน ด้วยกุศลบุญบารมีวันนี้เรามาฝึกจิตบูชาพระพุทธเจ้าด้วยการปฏิบัติ ให้ทุกคนมีดวงตาปัญญาสว่างไสวมีความสุข ตนเองมีความสุขครอบครัวมีความสุขอยู่ที่ใดไปที่ใดก็สว่างไสวมีความสุข ด้วยคุณแห่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ จากจิตที่ฝึกดีแล้วเทอญ